วันนี้ก็จะมารายงานผลงานวิจัยนะคะที่ ได้รับทุนวิจัยสนับสนุนจากสวกนะคะเป็นการพัฒนาเปปไทด์ต้านจุลชีพชื่อ ALF นะคะเพื่อใช้เป็นสารเสริมอาหารในการควบคุมโรคไตด่วนในกุ้ง โดยทีมงานวิจัยของเราประกอบด้วย คณาจารย์นักวิจัยนิสิตนักศึกษานะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและกรมประมง ซึ่ง ก็ต้องมาพูดถึงโรคไตด่วนก่อนนะคะว่ามีความสำคัญอย่างไรโรคไตด่วนเนี่ยก็เป็นปัญหา ที่สำคัญของ อุตสาหกรรมกุ้งมาตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 เรื่อยมานะคะทำให้ผลผลิตของกุ้งเนี่ยลดลง แล้วก็จะเห็นจากรูปว่าโรคไตด่วนก็จะทำให้สีของ ตับเนี่ยนะคะมีความซีดลง หลังจากนั้นมาเราก็มีความพยายามที่จะแก้ปัญหานี้มาโดยตลอดนะ ซึ่ง จากการวิจัยที่ผ่านๆมาของหลายๆท่านนะคะก็พบว่าโรค Early Mortality Syndrome เนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Vibrio parahaemolyticus ซึ่งเชื้อแบคทีเรีย Vibrio parahaemolyticus เนี่ยเป็นเชื้อที่พบอยู่แล้วนะคะในทะเล หรือในบ่อเลี้ยงกุ้งซึ่งแต่ว่าก็มีสายพันธุ์พิเศษที่ก่อโรค EMS เนี่ยเราเรียกว่าVibrio parahaemolyticus appen หรือ VP appen นะคะสั้นๆ ความพิเศษของแบคทีเรียกลุ่มนี้ก็คือมันสามารถที่จะ สร้างท็อกซินหรือสารพิษซึ่งเป็นโปรตีนเนี่ยนะคะมาทำลายเซลล์ของกุ้งทั้งเซลล์ตับเซลล์ เม็ดเลือดเซลล์ กระเพาะอาหารอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งการทำลายนี้ก็จะส่งผล ทำให้กุ้งตายอย่างรวดเร็วหลังจากติดเชื้อเพียงในเวลา ไม่กี่วัน เนื่องจากว่าเป็นแบคทีเรียเราก็พยายามที่จะหา อะไรก็ตามที่สามารถฆ่าแบคทีเรียได้ ใน งานทดลองของเราเนี่ยจะใช้ antimicrobial peptide หรือเราเรียกว่า AMP ซึ่ง AMP เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นยาปฏิชีวนะที่ร่างกายของสิ่งมีชีวิตผลิตขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นกุ้งก็มี AMP เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ สิ่งมีชีวิตผลิตขึ้นได้เองและมีฤทธิ์ในการ ทำลายเชื้อแบคทีเรีย นะคะ แล้วก็ข้อดีของ AMP คือ ความสามารถที่ แบคทีเรียจะต้านทาน AMP หรือเป็นแบคทีเรียต้านยาเนี่ย จะมีโอกาสเกิดได้น้อยกว่า ทีนี้ตัวไหนล่ะที่เราจะเอามาใช้นะคะเราก็ในกุ้งเราก็จะ พบAMP หรือเปปไทด์ต้านจุลชีพหลายกลุ่ม ซึ่งกลุ่มที่เราศึกษา ทางจุฬาเราศึกษาเยอะนะคะก็คือ ALF นะคะเรียกสั้นๆ ALF ย่อมาจากอะไรนะคะย่อมาจาก Anti-Lipopolysaccharide Factor ซึ่งมีหลายชนิดชนิดที่เราใช้เนี่ยเรียกว่าชนิดที่3เราก็เรียก ALF PM3 ขอเรียกสั้นๆว่า ALF นะคะ ALF เป็นโปรตีนขนาดเล็กเป็น AMP ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อโรคตายด่วน เราจะเห็นได้จากรูปทางด้านขวานะคะว่าแบคทีเรียปกติก็จะมีลักษณะผิวเรียบ เมื่อเราบ่มแบคทีเรียกับ เพปไทด์ ALF เข้าไปก็จะเห็นว่าแบคทีเรียมี ผิวที่ถูกทำลายแล้วก็สุดท้ายเซลล์ก็จะแตกนะคะอันนี้ก็เป็นงานทดลองที่เราทำวิจัยมา ตั้งแต่ปี 2015 ก็จะพบว่าโอเคมันสามารถที่จะฆ่าแบคทีเรียก่อโรคไตด่วนได้ ดังนั้นก็มาถึงงานวิจัยที่เราได้รับทุนสนับสนุนจากสวก นะคะเราก็ต้องการที่จะพัฒนา ALF เพื่อมาใช้เป็นสารเสริมอาหารในการควบคุมโรคไตด่วนหรือ EMS ในกุ้งนั่นเอง จะทำยังไงได้บ้างนะคะเราก็แบ่ง งานวิจัยเราเป็น3ส่วน ส่วนแรกแน่นอน การนำไปใช้จะนำไปใช้อย่างไรเราก็ทำการทดลองโดยนำไปใช้ผสมอาหารกุ้งแล้วลอง ไปใช้ในการควบคุมโรคไตด่วน ในขณะเดียวกัน เรามีเปปไทด์ที่สามารถนำไปใช้ได้แล้วเราก็จะต้องพัฒนาตัวใหม่พร้อมๆกันไปด้วย ทำไมเราต้องพัฒนาตัวใหม่นะคะพัฒนาตัวที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพราะว่าแบคทีเรียเนี่ยมีความสามารถในการปรับตัว ให้ต้านทานต่อยาหรือเปปไทด์ที่เราใส่เข้าไป ดังนั้นอันนี้เป็นกลไกตามธรรมชาติของแบคทีเรียอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องพัฒนาตัวใหม่ ขึ้นมาเพื่อรองรับ อนาคตนะคะว่าถ้าวันใดวันหนึ่ง แบคทีเรียสามารถปรับตัวต้านทานต่อเปปไทด์ที่เราใช้ได้ก็จะมีตัวใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพื่อเอาไปใช้งานได้ดีขึ้น ดังนั้นในการทดลองเราก็เลย ขอแนะนำเริ่มจากอันแรกนะคะ ว่าเราเอาเปปไทด์ ALF เนี่ยไปใช้ผสมอาหารกุ้งเพื่อควบคุมโรคไตด่วนได้ผลเป็นอย่างไร ในรูปนี้ก็จะแสดงให้เห็นโครงสร้างของเปปไทด์ ALF ซึ่งเราสามารถผลิตเปปไทด์ออกมา ใน ระบบ ระบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับการผลิตวัคซีนคล้ายๆกับการผลิตวัคซีนที่เป็นโปรตีน อันนี้เราก็ผลิตออกมาได้เช่นเดียวกัน เรานำมาผสมอาหารนะคะ อาหารกุ้งธรรมดานี่แหละ แล้วก็เอาไปให้กุ้งกิน ในระยะเวลาหนึ่ง ช่วงที่ดีที่สุดก็ประมาณ 14 วัน เราก็พบว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสมดุลของ จุลชีพ หรือแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ของกุ้งนะในลำไส้ของกุ้งก็มีแบคทีเรียเยอะแยะมากมาย เหมือนในลำไส้คนเลย อย่างในคนของเราเนี่ยก็จะกิน ยกตัวอย่างเช่นโยเกิร์ตเนาะเพื่อปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ แล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้น เช่นเดียวกัน เราก็พบว่าเมื่อกุ้งรับประทานหรือกิน เปปไทด์ที่เคลือบอยู่บนอาหารแล้วเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงสมดุลของจุลชีพ ในลำไส้ของกุ้งเช่นเดียวกัน ส่งผลให้ เกิดความสามารถกุ้งมีความสามารถในการ ต้านทานต่อโรคไตด่วนได้ดีขึ้น อันนี้เราพิสูจน์ได้ชัดเจน และอีกอันนึงก็สามารถเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของกุ้งได้ด้วย ส่วนที่สองก็คือเราอย่างที่บอกนะคะ เมื่อมันใช้ได้ดีแล้ว ในอนาคตเราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวใหม่ขึ้นมา เหตุผลก็เพราะ จากการทดลองที่เราได้ทำในส่วนที่สองเนี่ยเราพบว่าแบคทีเรียเนี่ยมีกลไกในการปรับตัวให้มีความสามารถในการต้านทานต่อเพปไทด์ ALF ได้ โดยกลไกนั้นก็คือการสร้างฟิล์มขึ้นมาเคลือบตัวมันเองเราเรียกไบโอฟิล์มทำให้มีความสามารถในการต้านทานฤทธิ์ของเปปไทด์ ALF ได้ แต่ สิ่งที่เราพบก็คือ เนื่องจากว่าในการทดลองเราเป็นการ force หรือบังคับให้แบคทีเรียเนี่ย มีความสามารถในการต้านทาน ALF ได้นะ เพราะฉะนั้น ในธรรมชาติจริงๆเนี่ย เวลาที่จะใช้ในการที่จะเกิดการต้านทานแบคทีเรียจะเกิดความสามารถในการต้านทาน ALF เนี่ยเราเชื่อว่าใช้ระยะเวลานานมากพอสมควร จากการทดลองของเรา ดังนั้นเนี่ย ก็เชื่อได้ว่า ถ้าเราจะเอา ALF ไปใช้ในการ ป้องกันการติดเชื้อก่อโรคไตด่วน ยังมีระยะเวลามากเพียงพอที่ นำไปใช้ได้ เช่นเดียวกับการที่เรากินยาปฏิชีวนะนี่แหละ จะใช้ได้จนกว่ามันจะมีความแบคทีเรียจะมีการ develop ซึ่ง ใช้เวลานานมาก ในขณะเดียวกัน อันที่สามแน่นอนเรารู้ว่ามันมีโอกาสและที่จะ เปปไทด์ตัวนี้มีโอกาสที่จะใช้งานไม่ได้ในอนาคต ซึ่งเป็นอนาคตไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะ เพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันเราก็มีโครงการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเปปไทด์ ALF ตัวนี้ให้ดียิ่งขึ้น โดยเราไปสร้างเปปไทด์ตัวใหม่ จากโครงสร้างเดิมนะคะ เพื่อ ให้มีคุณสมบัติที่ดีขึ้น คุณสมบัติในที่นี้คืออะไร คุณสมบัติในการทนร้อนได้ดีขึ้น และยังคงฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดี คุณสมบัติในการทนร้อนได้ดีขึ้น นี้ ก็มีประโยชน์ในการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน เช่น อยากจะไปเคลือบอาหาร ในอุตสาหกรรมก็น่าจะทำได้ เพราะว่าใน โรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตอาหารก็ใช้อุณหภูมิสูง เพราะนั้นก็จะมีความสามารถในการทนต่อความร้อนได้ดี นะคะซึ่งเราปัจจุบันเราก็พบเปปไทด์ที่มีความสามารถนี้แล้วนะคะ ซึ่ง เราก็จะพัฒนาตัวนี้ต่อไปเพื่อให้ นำไปใช้ประโยชน์ได้ในอุตสาหกรรมต่อไปค่ะ ก็ขอขอบคุณ มาณที่นี้นะคะ